เฮ้ยเหี้ยสวยวะ
ถ่ายวิดีโอ
อะไรวะมีใจอีกแล้ว
อ้าวหายแล้ว
วันหนึ่งวันหนึ่งเราทำอะไรบ้างวะ หมายถึงว่านอกจากทำงาน หมายถึงว่าเราสนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษในนอกจากเรื่องการเขียนรูปการ
วิจิตร
ฟังเพลงอ่านหนังสืออ่านหนังสือประเภทอะไรเล่าให้ฟังครับ
ก็มีหลายอย่างนะฟังเพลง
เล่นสเก็ตบอร์ดตัว
แล้วก็
ไปกินผัดไทย
เล่าความจริงนะถ้าเข้าหนังสือหยิบหนังสือประเภทไหน เอาความจริงนะโป๊ก็โป๊บอกมาได้
ครับอาจารย์ก็ถ้าผมเข้าไปหยิบ ตอนแรกก็ ชอบหยิบสารคดีสัตว์
สารคดีสัตว์
กับหนังสืออะไรที่ถ้ามาอยู่ที่มหาลัยก็จะ มา ดูรูปแบบศิลปินครับแต่ผมจะดูแบบผู้ที่ มีความรู้สึกแบบกดดันใน ผมคิดว่าเขาน่าจะมีความกดดันในชีวิตและเขียนรูปอย่างท่านประเทือง ที่
แล้วถ้าอ่าน เปิดอ่านจริง
ครับ เปิดอ่านเลยผม
ไม่อ่าน
อ่านตัวหนังสือนะ อ่านสารคดีสัตว์นะ รักสัตว์
คือ ดูงานแล้ว ต้องพูดตรงๆว่าเทคนิคนำเนื้อหาไปไกลมาก ตัวเทคนิคการแสดงออกของ painting ความกล้าในการแสดงออกความ ทะยานอยากในการจะหาอะไรบางอย่างที่เป็นเฉพาะตัวตัวเองมีสูงมาก สูงมากจนตัวเนื้อหามันตามไม่ทัน เราพูดเรื่องของอะไรนะที่เนื้อหาที่เราพูดตอนแรกความเท่าเทียมกันความอะไรพวกนี้ ถามในงานเห็นไหม เห็นแต่นิดเดียวแต่ ตอนนี้ข้อมูลที่มันอยู่ในนี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ ไม่จริง มันเป็นข้อมูลที่เราด้นสดอะเราด้นสดไปกับการทำงานมันออกมาเองมันไม่มีข้อมูลที่ จริงที่เราสามารถจะจับต้องได้ ถึงถามว่าเราสนใจเรื่องอะไรอยากจะให้เรางานประเภทนี้มันต้องการข้อมูลที่มันนอกจากหัวเรา ข้อมูลของจริงเข้ามาปรับใช้บ้างเพื่อจะเล่าเรื่องอะไรบางอย่าง เพราะด้วยตัวเทคนิคด้วยตัวอะไรมันพูดถึงตัวเราเองอยู่แล้วออกมาโดยอารมณ์อยู่แล้ว ถ้าไม่มีตัวรูปทรงไม่มีในเรื่องเข้ามามันจะหลุดเป็น abstract ไปเลยหลุดเป็นตัวเองเป็น abstract เป็น expression ไปเลย แต่ดูจากความต้องการของเราเนี่ยเราต้องการรูปทรงอยู่เรากำลังพยายามจะหารูปทรงหาเรื่องราวบางอย่างมาใส่ กสิดิตมั่นใจนะ แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะหามุกอย่างนี้เล่นไปเรื่อยๆในแง่ของความเป็นจริง
แต่ว่าตัวชื่ออะไรนะ
เอ้ยธัญเทพ
บุญถาวร บุญถาวรเนี่ย
ผมรู้สึกว่าสนุกกับแบบนี้มากกว่า
แต่ดูจากงานมันมี อะไร ไอความเป็นปัจจุบันเข้าไปร่วมกับอดีตประเด็นเรื่องของอดีตที่เราได้จากรูปถ่ายโอเคมันจะมีรูปถ่ายใช่ไหมเป็นภาพต้นแบบ ซึ่งมันจะอธิบายในเรื่องของ ประสบการณ์ที่ดีในอดีต ที่เชื่อมโยงไปกับบุคคล เหตุการณ์สถานที่อะไรก็แล้วแต่ นะรูปถ่ายนั้นเนี่ยเราก็จะนำมาเป็นข้อมูลเพื่อที่จะเขียน paint ทีนี้พอ paint ออกมาเนี่ยโอเคมันยังคงมีเค้าโครงแบบรูปถ่าย แต่ทีนี้สิ่งที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยแน่นอนเรื่องของสี เรื่องของการเพิ่มเติม บางส่วนที่แทรกเข้าไป เนี่ยตรงนี้แหละเรารู้สึกว่ามันเป็นการที่เอาสองภาวะเนี่ยพยายามที่จะมาปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน นะระหว่างภาพอดีต กับภาพที่เราเปลี่ยนมันบ้างสักเล็กน้อยแต่ทีนี้เนี่ยมัน เราดูว่า เหตุการณ์ของเรื่องเราเนี่ยไดอารี่ของเราเนี่ยมันดูหลากหลายมาก ทีนี้มันจะชัดคนดูแล้วจะโอเค เรื่องแรก subject แรกที่คนดูดูแล้วจะรู้สึกได้เลยก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินกับแม่ของเขา แต่ตอนนี้มันดูมัน เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งแฟนเป็นคือมันเยอะมากถ้าสมมติเราจะโฟกัสเรื่องเรากับแฟนมันก็ต้องโฟกัสไปเลยเป็นชุดหนึ่งชุดหนึ่งเป็นกับเพื่อน มันถึงจะง่ายในการที่จะอ่านภาพหรืออ่านงานในชุดนั้นๆ
มันเห็นเนื้อสีมันเห็น layer ที่มันซ้อนทับกันจนมันมีคุณค่าในตัวมันเอง แต่พอธนกรมาทำแล้วรู้สึกเหมือนกับไม่เสร็จ รู้สึกกับมันหยาบ อาจจะเป็นเพราะว่าขนาดมันเล็กไป ขนาดเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้งาน paint มันรู้สึกว่ามันมีพลังโดยเฉพาะงานที่มันทิ้งๆเนี่ย เพราะยิ่งมันใหญ่เนี่ย การคุมฝีแปรงก็ยิ่งยากขึ้น ความตั้งใจในการคุมมันก็เยอะขึ้น แต่ ต้องบอกธนกรก่อนอย่างหนึ่งว่าไอ้วิธีการ paint แบบเนี้ยที่พยายามจะหาสไตล์ในการสร้างรูปทรงผ่าน paint มันจบไปแล้วนะ ไอ เนื้อหาทำแบบนี้มันค่อนข้างจะเชยละ ปัจจุบันมัน โจเซฟโคซุสพูดว่างานทุกอย่างตอนนี้เป็น conceptual หมด มันคงต้องผมมองว่าถ้าอยากจะพัฒนาต่อในเรื่องของการทำ bead ต้องหาเหตุผลว่า หา concept หาแนวความคิดว่าทำไมเราต้องทำคนให้มันเป็นแบบนี้ มันมีที่มายังไง ทำยังไงให้มันรู้สึกว่ามีคุณค่า เพราะตอนนี้มันเหลือความหมายคล้ายๆเป็นงานสเก็ต ทำไงให้มันเหลือคุณค่าให้มากที่สุด พยายามควบคุมให้คนรู้สึกทึ่งได้ไหม ในความหยาบมีการควบคุมอยู่
อันนี้เหมือนจะนำเสนอเพลงแต่ดูไปดูมาสีก็สำคัญนะอะไรเงี้ย หรือว่าเอ๊ะฟอร์มก็สำคัญคือมันก็ยังแบบก้ำกึ่งกึ่งอยู่ไอการค้นหาสไตล์เราอาจจะต้องยึดหรือว่าดูตัวเองว่าเฮ้ยเราชอบอะไรกันแน่ในการ paint แล้วก็เดินทางตรงนั้นต่อไป สักอย่างหนึ่งฝีแปรงก็ฝีแปรงสร้างบรรยากาศก็สร้าง แต่ถ้าย้อนไปดูงานธนากรเทอมแรกรู้สึกว่าบรรยากาศพิเศษ แห้งๆน่าจะคงบรรยากาศไว้หรือเปล่า นึกถึงบรรยากาศแห้งๆตอนนั้นนะแล้วมาทำงาน subject นี้แล้วดูว่ามันเข้ากันนะ มันดูเหงา